ต๋อนนี้ก็ท่านยุทธภูมิก็พักจากก๋านปลูกต้นมงต้นไม้เสร็จก็นั่งกิ๋นกาแฟกั๋นนะเจ้า อันนี้มุมชั้นบนนะเจ้า มุมชั้นบนนะเจ้า คือมุมนี้ก็ตี้ส่อง
กล้องไอ้ถ่ายมันจะได้ถ่ายได้มุม
เนี่ย กำเดียวได้ อันนี้ก็เป๋นมุมตี้เฮาชงกาแฟกิ๋นกั๋นนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้กิ๋นกาแฟต๋อนเจ๊านะเจ้า ต๋อนเจ๊า เนี่ย ก๋านอย่างแล้วก็นั่งจิบกาแฟฮ้อนๆ นะเจ้า
กาแฟครับผม
กาแฟเจ้า แล้วก็มุมนี้ก็เป๋นมุมกิ๋นลมชมวิว โดยเฉพาะธานอส ธานอสจ๋า ทักทายลูกๆ หน่อยจ้า ธานอส ก็มองอย่าง โอ้ มันบ่สนอกสนใจ๋ใผในโลกนี้เลยเจ้า อยู่แบบโดดเดี่ยวเอกา <laughs> แต่ก็กิ๋นลมชมวิวดีนะเจ้า เนี่ยเจ้า บ้านนี้จัดหื้อมันม่วนๆ นะเจ้า อันนี้มุม อันนี้เฮาก็ผ่อตังนอกก็หันวิวสวยงามนะเจ้า อันนี้ตรงนี้นะเจ้า อันนี้มุมกาแฟ อันนี้ก็เพจคนเหนือของเฮาก็คุณยุทธภูมิ ตะกี้ก็ลุยปลูกดอกปลูกหยังเสร็จก็มาอาบน้ำพักทานกาแฟกั๋นนะเจ้า อันนี้ก็เฮาก็เตียวแอ่วหน้าบ้านหื้อสักกำก็ยังดีนะเจ้าเนาะ อันนี้ก็มุมนี้นะเจ้า มุมนี้คือ มุมอะหยังก็ป้อ สเตอริโออีกอะ
สตูดิโอ
สตูดิโอนะเจ้า มุมอัดเสียงไว้นะเจ้า อันนี้นะเจ้า
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายวิดีโอเจ้า แล้วก็มุมนี้ก็เป๋นมุมใช้มุมมืดของก๋านถ่ายทำวิดีโอ อันนี้คือมุมสว่างนะเจ้า อันนี้ก็ตี้ตัดต่อวิดีโอของเพจคนเหนือเฮานะเจ้า ของอายุทธภูมิ นามวงศ์นะเจ้า แล้วมุมนี้ก็เป๋นมุมจิบกาแฟ นี่เจ้า มุมนี้ก็แหมมุมนึ่ง แต่พอดีตรงนี้เฮาก็ยังหันคุณยุทธภูมินั่งกิ๋นกาแฟอยู่เจ้า เพราะหยัง เพราะว่าห้องนอนเฮามันทะลุปลุโปร่งเลยเจ้า บ่ต้องได้ใจ๊พัดลมเลยเจ้า นอนเมื่อคืนลมปัดโสโส โอ้ย นอนเย็นสบายนะเจ้า ชีวิตแบบชิลๆ นะเจ้า บ่ต้องเครียดนะเจ้า ยิ่งเฮาเครียด ยิ่งเฮาทำงานจะอี้ เฮาก็รู้สึกว่ามีความสุขนะเจ้า มุมตรงนี้ก็ อันนี้มุมจั๊นบนนะเจ้า ตรงนี้ก็ อันนี้ก็เป๋นมุมจิบกาแฟเหมือนกั๋นนะเจ้า นี่นั่งตรงข้างนอก แล้วก็เฮาก็มีกระถางดอกมงดอกไม้นะเจ้า จัดดอกมงดอกไม้ อันนี้ก็มุมบ้าน บ้านตี้ย่าอยู่นะเจ้า บ้านหลังปูนนะเจ้า เจ้าของก็อยู่บ้านหลังนี้นะเจ้า แล้วก็ต๋อนนี้เฮากำลังทำโครงก๋านของบ้าน พุทธรักษา อันนี้เฮาก่ำลังเริ่มทำนะเจ้า มันจะเสร็จเมื่อใดเฮาก็ก้อยถ่ายภาพหื้อ เฮาก็รายงานหื้อท่านดูกั๋นก็ได้นะเจ้า มันเป๋นวิวตี้งามตี้สุดนะเจ้า มันจะเป๋นก๋างต้งนะเจ้า อันนี้มันจะเป๋นสระเลี้ยงบ่อป๋าเจ้า มันเป๋นบ่อป๋าของญาติปี้น้องตังของอันอายุทธภูมิเปิ้นเนี่ยเจ้า ตรงนี้ก็เนี่ยมันกิ๋นลมชมวิวได้สบายเจ้า อันนี้ก็มุมนี้เฮาก็ปลูกดอก อันนี้ก็ตรงล่างนี่ก็ปลูกดอกพุทธรักษา ตี้เฮาเพาะเองนะเจ้า นี่เจ้า อันนี้เฮากำลังเริ่มต้นนะเจ้า มันยังบ่ตัน ตรงนี้มันก็ ถ้ามันเสร็จเรียบร้อยจะใด เฮาก็ก้อยถ่ายทำหื้อดูไปเรื่อยๆ นะเจ้าเนาะ นั่นก็เตียวแอ่วหอมรอบอะ นี่เจ้า อันนี้ห้องนอน โล่งๆ อันนี้ก็มุมกาแฟ อันนี้ก็มุมตัดต่อวิดีโอ มุมอัดเสียง สตูดิโอ อะหยังของเปิ้นนั่นเนาะ คือความสุขของเฮาก็มีแต่อี้นะเจ้า บ่ต้องกึ๊ดหยังนักนะเจ้า เฮาก็มีคนจ้วยดูแลย่าอยู่ อันนี้ก็ ท่านยุทธภูมิเนี่ยยังอยู่นะ อันนี้ผ่านห้องนอนนะเจ้า อันนี้คือห้องนอนนะเจ้า บ่มีหน้า บ่ต้องมีผ้าม่านผ้าม่านหยังนะเจ้า เอาแบบธรรมชาตินะเจ้า เนี่ยเจ้า ดูไปแล้วมันรู้สึกมันสบายหูสบายต๋าเนาะ มันแบบมีความสุขไง คนเฮายิ่ง สว ยิ่งมีอายุนักขึ้นจะอี้ เฮาชอบแบบจัดบ้านจัดหยังหื้อมันเป๋นตี้น่าอยู่นะเจ้า อันนี้ขนาดบ้านหลังนี้มันเป๋นบ้านตี้เก่าๆ นะเจ้าเนาะ เฮาก็ทำหื้อมันแบบน่าอยู่นะเจ้า ถ้าจะใดก็ มุมตรงตี้ว่าเฮาจัดบ้านพุทธรักษาอี้นะเจ้าเนาะ บ้านพุทธรักษานี่ ถ้าจะใด ถ้ามันเฮาปลูกดอกงามๆ จะใดแหมหน่อย เฮาก็จะถ่ายคลิปหื้อดูแหมกำนะเจ้า อันนี้เฮากำลังเริ่มต้นนะเจ้า ก็ขอขอบคุณนักๆ นะเจ้า ตี้ท่านชมก๋านอันถ่ายทอดสด หรือว่าชมคลิปของเฮานี้นะเจ้า ก็ขอขอบคุณนักๆ นะเจ้า ถ้าจะใดเดี๋ยวเจ้าจะถ่ายทำคลิปทุกระยะหื้อดูนะเจ้า ของบ้านพุทธรักษานะเจ้านี่นะ อันนี้หัวหน้ายศเปิ้นเป๋นคนทำเองนะเจ้า นี่เจ้า